สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันประกายแก้วทัพสุวรรณ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ทำหน้าที่รายงานสถานการณ์ด้านแรงงานที่สำคัญในรอบเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องสถานการณ์การเลิกจ้างค่ะ พบว่าในรอบเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ มีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน สามร้อยห้าสิบห้า แห่ง ลดลงจากเดือนเมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด แห่งนะคะ คิดเป็นร้อยละ แปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่งผลให้ลูกจ้างถูกเลิกจ้าง ห้าร้อยสาม คน ซึ่งลดลงจากเดือนเมษายนถึง สองร้อยสิบหก คนนะคะ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด สาม อันดับแรกก็คือ อันดับที่ หนึ่ง การขายส่งและการขายปลีกค่ะ อันดับที่ สอง การผลิต และอันดับที่ สาม นะคะ คือที่พักแรมและก็บริการด้านอาหารค่ะ ถัดไปเป็นเรื่องของสถานการณ์การขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาพบว่าผู้ประกันตนมาขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจำนวน สองแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย แบ่งเป็นกรณีการเลิกจ้างจำนวน สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย กรณีสิ้นสุดสัญญาจ้างจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ราย กรณีลาออกจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย ในส่วนของเรื่องที่สามนะคะ เป็นสถานการณ์การจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรม กับกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ พบว่าในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอจดทะเบียนใหม่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง แห่ง ทำให้เกิดการจ้างงานลูกจ้างถึง แปดพันสิบแปด คนค่ะ และมีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการจำนวน เจ็ดสิบแปด แห่ง ส่งผลให้ลูกจ้างได้รับผลกระทบถึง หนึ่งพันสี่สิบห้า คนค่ะ ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน โรงงานอุตสาหกรรมที่จดทะเบียนใหม่รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ แห่ง ทำให้มีการจ้างงานลูกจ้างถึง ห้าหมื่นสองพันยี่สิบเจ็ด คน โรงงานอุตสาหกรรมที่จดทะเบียนใหม่ มีจำนวนมากกว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการถึง สาม เท่านะคะ และเกิดการจ้างงานเกือบ สี่ เท่าของการขอเลิกกิจการด้วยค่ะ ถัดไปเป็นเรื่องที่สี่นะคะ สถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา เจ็ดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในรอบเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่แจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า วัน ส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน สามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบแปด คน โดยแบ่งเป็น สอง กรณีนะคะ ก็คือ กรณีที่ หนึ่ง สถานประกอบกิจการที่หยุดกิจการบางส่วนจำนวน แปดสิบห้า แห่ง หยุดกิจการทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า วัน ทำให้ลูกจ้างได้รับผลกระทบ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คน และกรณีที่ สอง สถานประกอบกิจการที่มีการหยุดกิจการทั้งหมดจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง หยุดกิจการไปทั้งสิ้น แปดร้อยสิบ วัน ลูกจ้างได้รับผลกระทบถึง เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ คนค่ะ ประเภทกิจการที่ขอหยุดกิจการชั่วคราวสูงสุด สาม อันดับแรกค่ะ คืออันดับที่ หนึ่ง กิจการการผลิต อันดับที่ สอง กิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน อันดับที่ สาม การขายส่ง ขายปลีก โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดระยอง ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยาค่ะ เมื่อเปรียบเทียบแล้วพบว่าจำนวนสถานประกอบกิจการที่หยุดกิจการชั่วคราวในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีจำนวนเพิ่มขึ้นจากเดือนเมษายนถึง สามสิบสี่ แห่ง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่ ห้า นะคะ สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ จากข้อมูลเดือนพฤษภาคมนะคะ พบว่า มีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการ แปด แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน มีข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้น สอง แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง เจ็ดพันยี่สิบสี่ คน มีข้อขัดแย้งเกิดขึ้น สาม แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง เก้าร้อยยี่สิบ คน มีข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง สิบเอ็ด แห่ง ทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ เป็นเงินโดยประมาณ ห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนเมษายนที่ผ่านมาพบว่าในเดือนพฤษภาคม มีข้อเรียกร้องลดลงคิดเป็นร้อยละ เก้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ข้อขัดแย้งเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างลดลงถึงร้อยละ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่เรื่องที่ หก นะคะ เป็นสถานการณ์การยื่นคำร้อง กรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการ ตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ไม่พบว่ามีนายจ้างยื่นคำร้องกรณีนี้นะคะ แต่มีเรื่องที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน จากสถานประกอบกิจการ สอง แห่ง จำนวนลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง สาม คนค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่ เจ็ด นะคะ เป็นสถานการณ์การใช้สิทธิ์กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างค่ะ จากข้อมูลในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ พบว่ามีจำนวน สองร้อยแปด คน และเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านแปดแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ แบ่งออกเป็นกรณีจ่ายค่าชดเชยจำนวน สี่สิบหก คน เป็นเงิน สี่แสนสี่ หมื่นแปดพันสามร้อยสิบ บาท และกรณีอื่นนอกจากค่าชดเชยนะคะจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน เป็นเงิน สองล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ และเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะ เป็นสถานการณ์การช่วยเหลือลูกจ้างกรณียื่นคำร้อง ขอให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นทนายความ ฟ้องคดีหรือแก้ต่างคดีให้ตามมาตรา แปด แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ จากข้อมูลในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ พบว่ามีจำนวน ห้าสิบเอ็ด คดี และลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง ห้าสิบเอ็ด คน เป็นทุนทรัพย์จำนวนเงิน หกล้านสี่แสนเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บาท และนอกจากนี้นะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคดีที่ดำเนินการแล้วเสร็จ และคดีถึงที่สุดจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก คดี ลูกจ้างเกี่ยวข้องจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก คน มีทุนทรัพย์เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามการรายงานสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานเป็นประจำทุกเดือนได้นะคะ ทางช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน